บอก like, เม<ใ>ื่อไหรสิต <starts> ้องไหนพี่เจนบอกว่าแกทําตัวเป็นคิดเลร์หลงอยู่เนี่ยฝั่งฉันส่วนเธอฝั่งนั้นที่เส้นแบ่งเขตล้วห้ามล้าเส้นกันที่หลมตรงนะไม่ได้รังเกียจอะทําอะไรมันก็ละปากนี่ก็นึกว่าอยู่กับผู้ชายละเราอะเป็นลูกชาวสวนงานพิถีแแขงงได้สบาย ยังไงยังไง่ะของแท้มันก็ย่อมดีกว่าของปลอมชอบมันนะดิไอ้พายอะแกอชอบมันแบบไหนดูดีๆนะทั้งตัวเองและหัวใจดูให้มันดีว่าจะเอาอยัางไงจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังเอะมมวัันนธจหา แต่ว่าเธอเริ่มจงมกงลับชอบใครอ่ะเราจะรู้สึกเหมือนมีผีเสื้อเป็นร้อยตัวบินอยในท้องอะ่ะอใใแต่ฉันคงทาได้เพียงแค่รักเธอรียักไกลเข้ใจกันไหมเอไว้ใจความรักของทิมได้ใช่ไหมพอเก็ตัึงเฝ้าร้อแลวังว่าเธอไม่ได้ในสองวันมีอยากจะร